เงินออมปีละไม่ถึงล้าน 2 ครั้ง วันนี้ถึง 30 กันยา
ฝั่งผมออมหลัง 1 ตุลาคมครับ
ปีที่ 1 รับเงินคืน 22,500 บาท
ของผม 20,000 บาทถ้วนครับได้น้อยกว่า 2,500 บาทครับ
ปีที่ 2 45,000 บาท
ของผม 40,000 บาทถ้วนครับได้น้อยกว่า 5,000 บาทครับ
ปีที่ 3 45,000 บาท
ของผมยัง 40,000 บาทถ้วนเหมือนเดิมครับ
ปีที่ 4 จนถึงอายุ 99 ปี รับคงที่ไปเลยปีละ 45,000 บาท
ของผมรับปีละ 40,000 บาทถ้วนนะครับจนถึงอายุ 99 เช่นเดียวกันครับ
ว้า แย่จัง
โอ้โหน้อยกว่าเยอะเลยอะนะครับผมส่วนรายละเอียดคลิปเต็มนะครับดูได้นะครับล่างคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ขอพี่ที่นี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาจบ